สวัสดีจ้า มื้อนี้หลังจากไปหาหมอมา ก็ได้มาเยี่ยม มาเยี่ยมหรือมาเดินเล่นมากินข้าวอยู่ Tintern Abbey กลางหุบเขา สวยงามค่ะ บรรยากาศดีมากเลย Abbey ก็คือเป็นโบสถ์เก่า
Daddy!
เป็นโบสถ์เก่าของคาทอลิกโรมัน ที่ติดแม่น้ำ แถวนี้ก็สิเป็นที่เล่นรักบี้หรือเข้าแคมป์ของนักเรียน ยามเขาเจ้าก็สิมาซัมเมอร์ เขาเจ้าก็สิพากันออกมาเล่น มากินข้าว มาเดินเล่น ออกกำลังกาย ดูบรรยากาศ สวยงามมาก เป็นเพจกลางหุบเขาที่สวยงาม ต้นไม้ล้อมรอบ เป็นปราสาทเก่า โบสถ์เก่า มีต้นไม้ใหญ่รายล้อม มีผับ ห้างร้าน แถวนี้เป็นสนามหญ้าที่กว้างมาก ที่ซัมเมอร์เขาเจ้าสิมาเล่นรักบี้กัน เล่นเตะฟุตบอล เล่นรักบี้ นี่เป็นผับที่นั่งดื่ม ช่วงซัมเมอร์มาคนสิหลาย เต็มอยู่ แต่ว่าร้านไอติมข้อย <laughs> เขาเจ้าปิด เลยบ่ได้กินไอติมเลยมื้อนี้ แต่กะสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่ง Tintern Abbey เป็นหุบเขา สถานที่ที่สวยงาม โต๊ะนั่ง ต้นสน หลายปีแล้วเด้นี่ เป็น 100 ปีแล้ว 200 ปีแล้วเด้นี่ 300 ปีแล้วเด้นี่ สวยงาม เดี๋ยวพาหมู่เจ้าไปเบิ่ง หม่องนี้สิเป็น gift shop ขายของที่ระลึก เป็นที่ขายไอศกรีม อร่อยมากเลย โฮมเมดด้วย แต่เขาปิดไปแล้ว นี่ก็คือโบสถ์เก่า ตอนมาใหม่ๆ แฟนพามาถ่ายรูป เข้าไปถ่ายรูปในนี่ เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากเลย เป็นโบสถ์ไอ้หินทั้งหลัง ที่สร้างโดยใช้มือ ใช้แรงคน ข้างล่างบ่ได้เข้าไป เพราะบ่ได้มีเวลาหลาย ก็เลยจะพามาเบิ่งรอบนอก เป็นโบสถ์เก่าที่ยอมรับว่าสวยงาม การก่อสร้างของเขา ทนทานและหนา ทางเข้าลูกกรง เขาซ่อมแซมหม่องย่างบ้างเป็นบาง เบิ่งหน้าโบสถ์ เบิ่งหน้าโบสถ์การก่อสร้างของเขา สวย ยอมรับว่าสวยมากเลย Tintern Abbey โบสถ์เก่า สมัยโบร่ำโบราณ บ่ได้พาเข้าไปชมข้างในดอก ข้างในก็สวย ก็คือจั่งเมืองโบราณบ้านเฮาล่ะจ้ะ จั่งเมืองโบราณบ้านเฮาล่ะ เขาเจ้าก็สร้างด้วยหิน สร้างด้วยหินอยู่กลางหุบเขา ทางนี้สิเป็นที่คนอยู่ เป็นบ้านคนอยู่ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า เบิ่งหุบเขา สิพาเบิ่งรอบๆ อีกครั้งหนึ่ง สวยงามมาก เมืองกลางหุบเขา สวยงาม เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ